10 กิโลอุ้ย นี่ท่าประจำไอโอจำไอโอจำไอโอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย calm down calm down ไกโอเฮ้ย มีชนะทิพย์แล้วก็สุภชัย
ไม่รู้สองคนนี้ไปดูคลิปใครอ่ะมาอำเรื่องกาแฟอยู่
บังทำไมกาแฟของบังไม่เต็มแก้ว
เอ้ยเอ้ย กินอะไร ยิ่งเจ็บ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6:43 น.นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรามีซ้อมเช้าครับทุกคน ก็จะเป็นการเข้ายิมเข้าฟิตเนสเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็ทั้งทีมนะครับทุกคนน้องโบ๊ททุกคนเลยนะฮะ ก็จะมีการไปที่ยิมนะครับเพื่อเล่นฟิตเนสด้วยกันนะครับทุกคน ดูจากเวลาเนี่ยก็ผมว่าผมต้องเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะ จะได้แบบไปถึงที่ยิมแบบพร้อมๆกับคนอื่นนะ เพราะว่าเขานัด 7 โมงเช้าไงทุกคน ก็ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ รองเท้า มาถึงแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวก็มา
นะครับ
ครับ นะครับ เฮ้ย
โยโย่ครับ
วันนี้มาซ้อมเช้าเหรอปกติ
ปกติมาแล้ว
ไม่แล้ว
เป็นนักบอลอาชีพ
เฮ้ย เสื้อสวย สวย Thank you. <laughs> Hi bro.
Morning, my friend.
Morning. ไปวางของก่อน โอ้โหหันหลังนี่คือเห็นแบงค์พันเลยนะ <laughs> นี่ก็บรรยากาศเช้าๆทุกคนนะ จะมากันก่อนเวลานะ นี่แบดแดมาแล้วแบดแด แบดแดนี่ตัวหลักนะสำคัญนะ คอยเสิร์ฟน้ำให้กับนักเตะ ไม่มีแบดแดนี่นักเตะกินน้ำไม่ได้นะ
ไม่มีแบดแดกินน้ำไม่ได้นักเตะไม่มีแบดแดกินน้ำไม่ได้
Understand understand. Yes yes. ถึงเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะแบดแดก็จะมาตั้งโต๊ะ มีเวย์โปรตีนให้ด้วยนะ สุดยอดเลย ผมลืมเอาแก้วเวย์มาทุกคน รีบเกินเมื่อกี้ นี่น้ำแข็ง วันก่อนอะผมเพิ่งโพสต์ถึงแบดแดเองนะ แบบว่าชื่นชมอะไรเงี้ยนะ ก็เห็นแล้วคิดถึงพ่อผม เพราะเมื่อก่อนตอนที่พ่อผมยังอยู่ประมาณสัก10 ปีที่แล้วพ่อผมก็ทำหน้าที่คล้ายๆแบดแดเลยนะ แล้วก็จะมีลูกคนหนึ่งที่แบบเดินตามติดๆก็เหมือนผมในอดีตอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นโพสต์ให้ดูแล้วกันนะ ใช่ ตอนนี้เหมือนเขาเรียกมาแล้วทุกคน เขาก็จะออกมาข้างนอกเพื่อยืดเส้นยืดสายพร้อมๆกันนะ ก็จะมีบาฮารงเป็นผู้นำในการวอร์ม เช้าๆก็จะเห็นได้ว่าแต่ละคนยังแบบ ยังเม่อๆอยู่ทุกคนผมหาที่ตั้งกล้องก่อน ยังหาวอยู่เลยนี่ <laughs> ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ย ปกติครับปกติ เฮ้ยบัดกลังบัดกลัง สวัสดีครับทุกคน โอ้วันนี้ตื่นเช้านะครับปกตินะครับ
ปกติ
ปกตินะ
ยังไม่นอนป่านนี้
<laughs> เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เรายืดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปในยิมแล้วก็เล่นท่าต่างๆนั่นเดี๋ยวมาพามาดูแล้วกันเป็นยังไงบ้าง
นี่ลุกหน่อยเลย
<laughs> อะไรนี่ <laughs> บนหลังบนหลัง วันมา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 นี่ไปดิไปดิ
แม่เนาะแม่เนาะ
มาตัวอย่างตัวอย่าง <laughs> นี่ ไกเออไกเออ เด็ก <laughs> ปวดหลัง เอ้ยเอ้ย <laughs> ดีขึ้นไหม <laughs> ดีขึ้นหรือยิ่งเจ็บ เก็ตอะ <laughs> ยิ่งเจ็บ <laughs> เจลลี่ พี่มุ้ย อนันตยศ อันนี้นอนยังครับเนี่ย นอนแล้วนะนอนแล้วนะโอเคโอเค นี่เบชาติสุดยอดวันนี้
โอปาดูกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บ๊ายบาย
น่าจะนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปถามโบ๊ทว่าที่เทมาตอนไหน แต่ว่าประเดี๋ยวอะไรกัน อันนี้ตื่นยังเนี่ยตื่นยังเนี่ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ยังดูเม่อๆนะ สวัสดีครับพี่อ้ำเดี๋ยว พี่ฟิวมุกเม็ด <laughs> ใช่ไหม ผมเห็นคอมเมนต์บอกอ่ะนี่เอาเลยเอาเลยมีคอมเมนต์บอกนะ
บอกว่าอะไร
พี่ฟิวมุกเม็ด
มีดิ
รู้เลย
แน่วันนี้
คนดังสุราษฎร์ทีมงานสตาฟเขาก็จะสาธิตให้ดูก่อนนะ นี่ตัวอย่าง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 นี่
ใช้เข่าเยอะ
<laughs> อุตส่าห์เลือกให้
ใช้เข่าเยอะ ใช้เข่าที่กระบี่ต่อ
<laughs> งง คือมันก็จะไล่ไปแต่ละท่าแต่ละท่าแต่ละท่าทุกคนนะ อุ้ย อุ้ย <laughs> ตั้งใหม่ตั้งใหม่ <laughs> อุ้ย อุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยข้างนอกก็จะมีอีกนะ นี่ อุบัยดิละหมายเลข27ทุกคน กัปตันพี่บ่าวทุกคน
แข็งๆหน่อยพี่บ่าว balance หน่อย พี่ชาติกำลังถ่ายพี่
ดูเพลียๆนะ
ไม่เพลีย
รีบเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเพิ่งเซตแรก
เซตแรกนะไม่ไหวแล้วมีไคโอดูไคโอนะไคโอสบายๆโอ้ อุ้ยจะเข้ากล้องด้วยเหรอจะเข้ากล้องด้วยเหรออ่ะเอาหน่อยอ่ะนี่
ไม่เล่นกับเบเดไม่เข้ากล้อง
อ๋ อ
คลิปที่ถ่ายร้านไปอ่ะ8 เดือนแล้วยังไม่ลงทีเนี่ยรอดู
วันนี้เมื่อวานไม่ทัน
รอชมอยู่เนี่ย
ใช่ ไม่เห็น โอ้ โอเคเมื่อกี้ไคโอแล้วควรแล้ว เบเอลแล้วต่อไปเบเดเหรอเบเดเหรอเบเดต่อไหม
ไม่เอาแล้วนะ
กรรมการ
<laughs> Good
โอเคโอ้
อุ้ยไปเพิ่มมาอีกอุ้ยไคโอไปเพิ่มมาอีก เท่าไหร่เนี่ย น้ำหนัก20 30 60 70ข้างละ37ทุกคนไคโอเพิ่มมา โอ้ แข็งแรงทุกคนไคโอ มุสลิม girl like
ว่างอันไหนก็ไปอันนั้น
<laughs> สาวๆมุสลิมชอบอะไรเงี้ยเนี่ย16 16 girl <laughs> I see นะ you post อ่ะ โอ้ย แบบภาษาอังกฤษบอกว่าถนัดท่านี้ต้องบอกว่าไงนะ
อะไรนะ
you ถนัดท่าเนี้ย
Favorite position
อ๋อ right
Favorite position
<laughs> นี่ท่าประจำไคโอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย calm down calm down ไคโอไคโอ เฮ้ย what you see เฮ้ยไอ้ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ one เอ้ย
เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับนิดเดียวนิดเดียว ไปแดกกระตุ้นกี่ไปแดกกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อย เออดีมากดีมากดีมาก ยิ้มให้กล้องหนึ่งที เป็นไงบ้างครับ
ยืนไม่ได้แล้วครับ
ยืนไม่
โอ้ ขอบคุณมากเลย ไม่ได้เงินแตกมาแล้วดิ
แตกหมดแล้วนี่
มันปวดตรงนี้มากเลยทุกคน คู่นี้ โอเค ready พร้อมไป โอ้ยไปได้ไปได้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยบางนั้นไม่เหนื่อยนะเบเด้เหนื่อย เอาอีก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 โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว บังผมให้เวลาบังขายของชวนไปร้านบัง
ค่อย
ไม่ผมจะให้ตอนนี้ เชิญชวนไปร้าน
ไม่ต้องไปก่อน
ไม่ต้องไปนะไม่ไปเนี่ยคนให้พื้นที่โฆษณาไม่เอาปกติต้องจ่ายนะ ไม่เอา เหนื่อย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 จริงท่านี้ นี่ ประตูของเราทุกคน โอ้มาถ่ายเสร็จพอดีอุ้ย10 กิโลอุ้ย อุ้ย
7
อุ้ย
8 9
อุ้ย
10
เฮ้ยสบายมากนี่10 กิโลนั่นน่ะ10 กิโลไอ้ 12.5 อุ้ยขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ข้างหลังยิมนะฮะจะเป็นสนามกีฬาฟุตบอลที่ยังสร้างไม่เสร็จทุกคนนะเนี่ยเห็นปะเขียวเหลืองทุกคนฝั่งนั้นคือสวยมากนะแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขายังไม่เสร็จทุกคนก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะยังแบบค้างไว้อยู่ทุกคนเนี่ยเห็นปะจริงๆเหมือนว่าเขาจะทำเป็นล้อมรอบนะแต่ว่ามันไม่เสร็จก็เสร็จแค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวก็อนาคตอาจจะได้เห็นแล้วข้างๆนี้ก็จะมีเป็นสุเหร่าด้วยนะเอาไว้แบบละหมาดอะไรเงี้ยแฟนบอลก็มาละหมาดได้อะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ท่าแปลกท่าแปลก เก่าเกินพวกนี้ ธรรมดามันง่ายไป good good โอ้ยสมาธิดีสมาธิดีเฮ้ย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  เฮ้ย โอเค ตอนนี้เหมือนเสร็จแล้วนะเราก็จะออกมายืดหยุ่นร่างกายอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทุกคนนะก็ใช้พื้นที่ข้างหลังนี้เลยนะ เสร็จละเสร็จละแยกย้าย วัน กินข้าวที่ไหน Together ไหม อันโนนอันนัส กินข้าว พี่มานวิท เวสป้าเวสป้า เนี่ยไม่มีสีแล้วนี่ What color What color
ไม่มี color แล้ว
<laughs> ไม่มี color แล้ว
ไม่มีสีแล้ว
อันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือมอเตอร์ไซค์ของเวิร์นใช้อยู่ นี่ ไม่มี
Maybe I only need one.
<laughs> I have gift for you.
Really?
Really? Sometime when you free you call me. I have one box, mystery box.
Oh,
You do it challenge, you win, I give you. When you free.
no, today. You know I my salary.
Oh, I know.
But after, okay.
It's okay.
In this week, sure.
Okay. Mystery box นะ
Want some coffee?
<laughs> Okay. <laughs>
พี่ท่านมาไหนเนี่ยไม่ซ้อมวันนี้
ซ้อมดิเฮ้ยมาด้วยกันอ่ะ เอ้ามีลูกซะแล้ว
เอาไหม เคยมาซื้อไหมนะ
เคยมาเป็นไก่แบบไก่แบบไก่ดีอ่ะเขาเรียกว่า
ในย่านนี้สุดละ
สุดละดิริสรู้จักบทคำสิงไหม
รู้จักไหมรู้จักพี่โบ๊ทไหม
พี่ปีศาจอ่ะ
พี่ซาร์ รู้จักไหมพี่ซาร์คนไหนพี่ซาร์
เฮ้ยอุ้ยรู้จักใช่ไหม
คนไหนพี่ซาร์ชี้โอ้คนนี้เหรอพี่ซาร์
เอ้ยทำไมรู้จักโบ๊ทไม่รู้จัก
โบ๊ทเนี่ย อยู่เป็นสอนอยู่เป็น
อยู่เป็น
แล้ว
อันนี้ร้านนี้อยู่ใกล้แถวบ้านผมนะเอาจริงอ่ะ ของเอโตเอาไก่2ชิ้นเหมือนกันก็ได้ แล้วแบร์ไม่เอาไก่2ชิ้น
ชิ้นเดียวก็พอแล้ว
ชิ้นเดียวพอละ
แล้วพอ
ฮะ
ทีเด็ดร้านนี้
ทีเด็ด2คนแล้วนะบอกงี้คือเขาใช้ไก่ไอ้กาปุ่ง
ใช่
ไก่เขาเลี้ยงมันไม่ใช่ไก่แบบไก่ที่แบบอยู่ในแพ็คอ่ะ
ฟีดอ่ะใช่ใช่ไม่ใช่ไก่ฟีด
อะไรเขาต้องเลี้ยงสิไก่
ฮะ
ใช่ไม่ใช่ไก่ฟีดไง
ไม่เลี้ยงจะโตได้ไงไก่
มันเลี้ยงทุกอย่างแต่ว่า
ที่แบบ แช่แข็ง
มันไม่ฉีดนั่นไก่ไม่ฉีดไอ้ตัว
เอา
ธรรมชาติไง
ไก่ตัวผู้
ไก
ตัวผู้
่
ไก่ตัวผู้ตัวเมีย
จริง ตัวผู้ด้วย
ตัวผู้จะอร่อยกว่า
จริงเหรอ
ไม่พูดไป
<laughs> แต่ว่าผมเห็นเวลาเช้าๆลงสตอรี่บางก็มาซื้อที่นี่เหมือนกัน
ใช่ร้านนี้
ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
นี่ <laughs> มันยูทูบเบอร์เลยถามไง
ขายตั้งแต่ตี 5:30
ตี 5:30ปิดประมาณ9 โมง
มาเปิดที่8
นี่
โมง
ถามยูทูบเบอร์นะเมื่อกี้ยูทูบเบอร์ส่วนมากก็จะถามอย่างเงี้ยเวลาไปรีวิว
ใช่ เดี๋ยวนี้เปิดช่องแล้ว
เปิดช่องกันนะไม่ต้องถึงมือผมนะ นึกได้ว่าหลังมือถือผมมีแบงค์พันอยู่เดี๋ยวผมเอาเงินนี้แหละเลี้ยงมือนี้แบบเดี๋ยวตอนเลี้ยงมือนี้เองเงินโบนัสที่เขาให้มันก่อนนะ
วันนั้นค่าวันนั้นอะไร
ที่ว่าได้100,000จากชนะ เราเก็บไว้หลังมือถือไงไม่ได้ใช้อีกเนี่ยเดี๋ยวผมใช้นี่เดี๋ยวเลี้ยงบ้าง
อ๋อ
ยังอยู่นะโบนัสที่เขาให้100,000อ่ะ
ว่า โอ้โห
เขาแบ่งไง
ไม่จ่ายเลยนะสแกนอย่างเดียวเลย
เนี่ยแบงค์พันนะบางบอกเมียว่า500ใช่ไหมวันนั้น บอกเต็มไหมบอกเต็มไหมบอกเต็มไหม
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลยบอกว่าให้
ให้ทั้งเงินและหัวใจ
ดี
มันอำบังเมื่อคืน
อำว่าอะไร
อำเรื่องกาแฟอำหมานั่นน่ะ บังทำไมกาแฟของบังไม่เต็มแก้ว
<laughs> เสียงแก
เสียงมันทำยากนะ
แล้วเมื่อคืนเห็นคุยกับชนาทิพย์
ใช่
โอ้ย
คุยไม่รู้เรื่องเลย
อันนั้นเพื่อนเจ
เพื่อนเจ
<laughs> คือช่วงนี้นักเตะทีมชาติไทยเข้ามาเตะคิงคัพที่สงขลาไงเมื่อคืนบังก็เลยโทรไปป่วนหน่อยอะบังมีชนาทิพย์แล้วก็สุภชัย
ไม่รู้สองคนนี้ไปดูคลิปใครอ่ะมาอำเรื่องกาแฟอยู่ น่าจะมีสักช่องนึงแหละ
<laughs> ไม่มีช่องไหนแล้วมีช่องนี้ช่องเดียว
ช่องพีซานนี่แหละ
<laughs> แบบอันนี้ไปไม่เดี๋ยวผมเลี้ยงนี่
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เงินโบนัสเงินโบนัส ไม่เป็นไรเอาแบงค์พันไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีทอนเหรอ
ไปกินที่ไหน
กินร้านอาแบะ
เราเจออีกกลุ่มหนึ่ง นี่นักบอลลา คือมันก็มีแบ่งเป็นแบบหลายๆกลุ่มนะเป็นแก๊งๆอ่ะ เรา move มาอีกร้านก็เจอพี่สตาฟ อุ้ย แบอีแบอีถิ่นตลาดเก่าถิ่นนี้คือถิ่นแบอีนะมานี่ต้องได้เจอเป็นนัดไหม
ไม่ได้นัดเขาเห็นว่าเราขับมาเข้ามาเลย
ไม่ได้ ใช่เหรอยินนัดไหม อ๋อบังเอิญบังเอิญ
เอ้ยแกเราตีแกไอ
เข้ามาในร้านก็มีอีกแก๊งหนึ่ง กะลีไปกะลีไปโต๊ะยาวโต๊ะยาว โต๊ะยาวโต๊ะยาว บรรยากาศนะฮะก็จะเป็นร้านโรตีทุกคนนะก็มีร้านข้าวในฝั่งนี้ร้านน้ำชานะทุกคนเขาก็จะมานั่งกินน้ำชากันเช้าๆ
เมื่อก่อนเนี่ยเราไปที่สนามเจ2 พรรษา
เป็นไง
เจอบางนนท์ไง
เราไอ้จ้า
เราก็ทักเลยบางนนท์สบายดีไหมบาง
ยืนนิ่งเลยนะ
ไม่คุยไม่อะไร
โอ้แอคที่หมายเลย
โคตรแอคเลย
แล้วสุดท้ายเป็นไง
ได้ไปไว้นี่
คือบังอยู่ในป้าย
ไปไว้นี่
ไม่ได้พูด
เพื่ออะไร นั่งฟังอยู่30 วิ บังมีลูกนะ
เออ
เป็นพ่อที่ดีนะ
ตัวอย่างที่ดีอ่ะ
ตัวอย่างที่ดีได้เป็นพ่อที่ดี
ครับ
อันนี้ก็ตัวอย่างที่ดี
เป็นไง เอ้ย
แต่ว่าทำเป็นเล่นนะบังอานนท์นี่เพื่อนเจชนาทิพย์
เฮ้ยเพื่อนสุฮาด้วยเพื่อนสุฮารู้จักว่าสุฮาเบอร์ 8อ่ะ
สุฮาเบอร์ 8เลย
สุชาติใครวะสุชาติ
บังเคยเล่นกับชนาทิพย์
เล่น
ไม่อยากรู้ว่าบังเล่นช่วงไหนกับพี่เจพี่ตั้ม
เทโร
เทโรใช่ไหม2,000 เท่าไหร่บัง
2,000 บาท
ไม่ใช่ ปี 2,000 เท่าไหร่บัง
2010 ประมาณ2014นะ
2014
เข้า
ข้าวออกมาแล้ว
อย่าไปถ่ายเลยอันเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อก่อนบังอานนท์นี่ฉายาเนมาเมืองไทย
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้
ลุยดิอาร์ต
ลุยดิอาร์ต
ได้มอยาเดียมาเลยมอยาเดียมาเลย
บอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่สนามบอลนี่กลัวไม่ได้เจอคิวเทเนี่ยวันนี้ในคลิปนี้ถาม3 รอบแล้วบาง
ไม่เราจะไปร้องเพลงกุหลาบในใจไง
กุหลาบใน
ไม้ในใจ
ดอกไม้ในใจลองหน่อยสักท่อนไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มีฟิลมีพี่แมนมีบังมะมาด้วยทุกคน นี่คือบังเอิญนะ บางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมโบ๊ทคำสิงไม่มานั่งกินข้าวด้วยกันกับพี่ซ่าถึงไม่เห็นพี่คำสิงตอนกินข้าวอะไรอย่างนี้นะก็ต้องบอกให้เข้าใจนะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะอย่างเช่นช่วงกินอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะไปกับอีกแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งใจพุทธก็จะมีพี่หลุยพี่อ้ำอะไรเงี้ยนะคือบางทีเขาก็อยากกินหมูอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาอยากกินหมูขึ้นมาเราก็ไปนั่งกินเป็นเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็มีการแยกกันบ้างทุกคนนะใช่ไม่ได้ตัวติดกันตลอดนะและอีกอย่างคือเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆนะอย่างเช่นเวลานอนอะไรเงี้ยเขาก็จะนอนกับพี่อ้ำอะไรเงี้ยมันก็สะดวกกับเขานะเพราะว่าเขาก็จะกินหมูก็กินได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นรุ่นพี่ที่เทพศิรินทร์ด้วยกันด้วยคุยกันถูกคออะไรเงี้ยก็ให้น้องเขาอยู่กับพี่อ้ำนะฝากพี่อ้ำดูแลต่อนะ ก็คือตัวไม่ได้ติดกันตลอดแล้วด้วยนะต้องเข้าใจด้วยนะ
โอ้คุณพ่อดีเด่นจริงๆคนนี้ในสนามก็ดีนอกสนามก็ดีไอดอลเลยอ่ะไอดอลเลย
ใช่ไหมนอกสนามก็ดีนะ
ชาติเป็นไงเบอร์8
เอาแล้วมาเบอร์ 8แล้ว
สิบแล้ว
เบอร์8นะนัดล่าสุดผมว่าเบอร์8 man of the match นะ
ไม่
ลงมาปุ๊บมีไซก้อย
แต่ก้อย
มี assist
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
คู่ขา7 กับ 8 7 กับ 8อ่ะคู่ขาเลย
เฮ้ยแต่ลูกนั้นบังส่งให้ซูฮาสวยนะแบบซูฮาสวยนะ
รู้กันนัดกันร้านกาแฟไง
คือบางแบบปุ๊บแล้วก็แบซูฮาก็ปุ๊บแล้วก็ไคโอก็ปุ๊บโอ้โห
นารายณ์ยูไนเต็ดครับมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ไปให้หมดแล้วครับจะมีแบบอลิซงเบเกอร์หรือไม่ครับเอาแล้วก็มาดูกันเรื่องนี้ขึ้นมามีโอกาสไหลมาแล้วก็ตอนเน้นๆครับซูฮาเปิดยัดขึ้นมาแล้วก็ยิงดีๆแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
อย่างโหด
ถ่ายกล้องหน่อยเขาอยากพูดอะไรนะ
อะไรนะอ๋อลูกแรกคน
ไม่อันนั้นเลยส่งให้บางนนท์ไง
จริงเหรอ
ไม่พูดลูกสองพูดลูกแรกน้อยลูกแรกก็
อ๋อ ลูกแรกบางนัสยิง
ใช่แกโมงเลย ไอ้ครับอ่ะ
<laughs> หลับตามมง
เอาละครับมาดูลูกเตะมุมครั้งที่3ของทีมเจ้าบ้านครับนารายณ์ยูไนเต็ดครับปั่นโค้งมาแล้วดูนิดเดียวเดียวครับแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห
ตอนนั้นคือยิงเข้า
ทำท่าไงทำท่าไง
ทำท่าไง
ไม่แล้วก็ได้ตังค์แล้วไม่เลี้ยงกาแฟเราเลย
ยังไม่ได้ตังค์เลย
ไม่ทำท่าไงนะ ใช่
โอ้ย
อ๋อ
อมจุกนมเหรอ
อมนิ้ว อยู่มากี่ปีแล้วไป
5 ปีแล้ว
อยู่มา5 ปีแล้ว
แต่จริงๆตั้งแต่เด็กแล้วเล่นเยาวชนตั้งแต่เด็กเนี่ยเล่นรุ่นเดียวกับผม
รุ่นเดียวกันนะแบอยู่มากี่ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วกับนารา
เอายิงแล้วกี่ลูก
ยิงแล้วกี่ลูก
ถ้าในสโมสรนารา5 ลูก
5 ลูก
รวมทั้งหมดนะ5 ลูก
รวมที่ยิงล่าสุด
ใช่รวมที่
เด้อ
นอกสนาม
แล้วเบสุฮากี่ลูกได้ละ
จำไม่ได้แล้ว
จะบอกเยอะเกิน
ไม่ได้ยิงนาน
เป็นชาติกี่ลูกแล้วยิง
ยัง
เล่นมากี่ปีละ
10
10 ปีแต่ว่าเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาไงแต่ assist เยอะ
จำไม่ได้แล้วยิง
ยังไม่ได้ยิง
บางเล่นให้นารากี่ปีบางเล่นให้นารากี่ปี
นี่กลับมาปีใหม่
ไม่ก่อนนะเนี่ย
รวม3 ปีนะ3 ปี
3 ปีแล้วก็ไปปัตตานีปีหนึ่งแล้วก็มานี่
เบอร์8มาไงก็เลยกลับ
อ๋อเบอร์8
มันอยู่ลีเวอร์แล้วก็ไปแมนยูแล้วก็กลับมาลีเวอร์
แล้วบางยิงกี่ลูกเลยจำได้ปะ
จำไม่ได้ไหม ไม่ได้
จำไม่ได้
5-6 ลูกนี่แหละ
5-6 ลูกกับนาราแล้วปัตตานีปีที่แล้วอ่ะ
3 ลูก
ผมเห็นบางยิงไกลนะช่วงท้ายๆอ่ะ
ใช่ บางไม่ยิงแบบนี้เน้นจ่าย
เสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรคนมาเลี้ยงอะไรอยากเข้าด้วยด้านหลัง
<laughs> ดูมีอีกตัวหนึ่งไงข้างหลังทยอยมาเรื่อยๆ
เร็ว กินได้กินได้
กินได้ กินกุ้งเหรอ
ร้อยไหม
ร้อยไหม ฮะ มา เล็กมั้งเลย
ร้อยครับ ผมก็อยากกินครับ
กินกัน บิวมาไงเนี่ย อ๋อ
กิน
กินกันไปกาแฟไหมตอนเย็นกาแฟ
<laughs>
ฮะ เริ่มไม่ได้กินข้าวแล้ว ฟิลผมบอกฟิลฟังหมุกจริงเหรอ
น้องมันยกผม
ใช่ไหมใช่ไหม
สีทองสีทอง
ใช่
สีทองสีทอง
จานหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมงยังไม่ได้หมดเลย
ผมก็อยากกินข้าวอยู่
ได้ตกลงฟังจริงไหม โอ้ยแอคเลยเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วพูดน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ยิงข้าวพูดน้อยแล้ว พูดน้อยนะครับ
ห้าเหลืองไงล่ะ
ไปโพสใน TikTok บ่อยนะครับ
กินครับกินครับกินครับ
นี่ฮะคู่ปรับกรรมการเนอะ เปลี่ยก่อยเบา
ที่ขอเสื้อไม่ให้เฮ้ยเฮ้ย
เตะ
ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะก็จะเป็นช่วงเวลาการนั่งโม้ทุกคน
นี่จะชวนคิวเจไปกินกาแฟ
ไปชาติเหรอ
ชาติเลี้ยงชาติเลี้ยง
จริงเหรอ ถึงว่าวันก่อนนะหลังซ้อมนะระหว่างทางกลับอ่ะแม่มาเล่นมือถือระหว่างขับรถอ่ะจอดข้างทางหัวเราะคนเดียวยิ้มคนเดียว ถามไปมาทำไมดูมีความสุขจัง
ไม่ลูกค้าน้ำมัน
อ๋อลูกค้าน้ำมัน
เราสั่งน้ำมันเรามีความสุขจะได้ตังค์ไง
อ๋อ จอดไฟแดงนั่งยิ้มคนเดียวอ่ะ
ลูกค้าน้ำมันโตมาแล้ว
ลูกค้าน้ำมันเดินมาแล้ว
สั่งน้ำมันเหรอ
คุยกับคิวเช่อยู่
เรื่องวิน
นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจนะก็คือผมอยากจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเหมือนกับว่าได้มาอยู่ในจุดนี้ทุกคนนะคือจะเห็นได้ว่าแต่ละคนก็สนุกสนานเฮฮากันนะทุกคนนะอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นผมหันกล้องไปทางนี้ก็รู้ว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ยคือนักบอลมันมีประมาณ30คนเนี่ยอย่างน้อยสัก15คนได้เพื่อนๆดูแล้วรู้ว่าคือใครมันจะสนุกมากขึ้นนะอย่างเช่นอ่ะคลิปนี้นะ แบบสุชาตินะแบบสุชาติเบอร์19แบ็คซ้ายหรือขวานะ แบ็คขวานะคนนี้บางอานนท์ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วบางนัสก็ออกกล้องบ่อยอยู่แล้วนะแล้วก็แบสุฮาหมายเลข8 assist ล่าสุด ก็แบมะนะแล้วก็แบฟาบนะ พี่แมนอยู่ข้างนอกนะทุกคนชีวิตนักฟุตบอลก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็สนุกสนานดีนะมีเพื่อนมี ความสุขสนุกนะทุกคนนะใช่ก็ดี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 ทุกคนนะที่ผมพยายามถ่ายทอดให้เพื่อนๆเห็นถึงมุมนี้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันเป็นมิติใหม่บางคนไม่เคยรู้ว่าเบื้องหลังก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนถ้าคนที่เคยเป็นนักบอลอยู่แล้วเขาก็จะรู้แหละว่าประมาณนี้แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเป็นหรือว่าน้องๆหนูๆที่แบบมีความฝันโตขึ้นอยากจะเป็นอ่ะการได้ดูอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเป็นแนวทางอ่ะบางคนดูแล้วได้รับแรงบันดาลใจว่าอยากจะมาอยู่จุดนี้อยากจะโตขึ้นอยากจะเป็นนักบอลนาราให้ได้อยากจะเป็นนักฟุตบอลไทยลีกให้ได้อะไรเงี้ยทุกคนนะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆแล้วกันนะขอให้ได้เล่นกีฬาฟุตบอลที่เราชอบอย่างมีความสุขนะอย่างสนุกนะทุกคนนะแต่เราก็เชื่อว่ามันก็มีช่วงเวลาที่ดีแล้วมันก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันทุกคนสู้ไปเรื่อยๆนะกีฬาประเภททีมทุกคน เท่าไหร่ไปต่อ จ่ายแล้ว อ๋อเยอะลูก โรตี
จ่ายแล้ว
Thank you thank you
เมื่อกี้เลี้ยงข้าวแล้ว
ตอนนี้เราก็จะแยกย้ายกันแล้วนะทุกคนนะก็ไปพักผ่อนนอนนะทุกคนแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงก็เกือบเที่ยงมั้งแล้วก็จากนั้นเราก็จะทำการรีแลกซ์แล้วก็อีกทีนึงก็คือตอนเย็นซ้อมบอลนะฮะก็วันนี้เห็นว่ามี QT มาด้วยก็อาจจะถ่ายคลิปแต่ถ้าไม่มาก็ไม่ถ่ายคลิปแล้วคือผมมาไปซ้อมทุกวันนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายทุกวันถ้าเราไปแล้วถ่ายทุกวันมันก็แบบไม่ได้โฟกัสไง ไปครับบังไว้เจอกันครับ
ย่อ
เจอกันครับ นี่